เดี๋ยวกันนะ เนี่ยโอ้นานๆเจอนะ อย่าลืมเนอะมาใหม่อีกนะ อย่าลืมนะมาใหม่นะ
อืม
โอ้ยอยากได้ไล่ไว้วะนี่ มันเป็นเออ40 บาทจริงๆนะครับ ลูกเบลอเลย เอาดูเนี่ยเอาค่อยลองเลยนะ โอ้ยฉันเอาไว้ล็อกด้วยเฉพาะเลยเนี่ย หวานหวานเจี๊ยบ เอาไหมเจ๊มาบอกให้ลูกนึง
อืม
เมื่อเช้าโอโซนเขาขายเต้าเจี้ยว ให้ยายคนนั้นเข้ามาไม่ทัน ถามว่าขวดเท่าไหร่เขาบอกขวดละ30แล้วเขาให้แบงค์อะไรบอก40แล้วทอนไปเท่าไหร่10
อืม
บาท
แล้วแกมาไม่ทันเลยไง
ก็กำลังจะเลี้ยวรถเข้าเขาออกแล้ว ก็เลยถามเขาว่ามาซื้ออะไร แล้วเต้าเจี้ยว
ต้องแต่งตัวแบบนี้ บอกแล้วนิดหน่อยมันก็ อย่างนี้ก็ นะ ออกกำลังกายโชว์นิดหน่อย
อายุ 22 แล้ว
อ้าวมึงรู้เหรอ เพิ่งรู้เหรอติดตามหรือเปล่า ติดตามด้วยนะ อืม แล้วทำอะไรนี่ทำอะไร เลี้ยงลูก เลี้ยงให้ดีนะเลี้ยงให้ดีนะลูกอ่ะ ไอ้เวิร์กเขาไปทำกับพี่ยุ่งแล้ว
ไป
คืออะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ว้าว
ไหม
แต่มันเผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
เออกูเนี่ยเห็นหน้าตาไม่ค่อยนั่นแต่ว่า
มันเผ็ดไหมวะเอ๊ะ เอ้ยลิ้นหนูชาแล้ว
ไม่อยากทำ
อ่ะกินโชว์พี่ๆนะ เยี่ยมมากเลย เยี่ยมไหม เริ่มไหม
ต้องมีสติสัมปัน
อม ตัวหนึ่ง
อ้าวไอ้นี่ไปรถแม่ไป
ไม่ได้ไปลุง
ไอ้นนท์มันให้ไปนั่นทำไมมันบอกไปก็แต่มันก็ไม่อยากไปอะ
หนูว่ากินได้แล้วเนี่ย เผ็ด เอาปะล่ะมีอีกอ่ะ
เอาอีกเอาอีก
ดีมา คุณแม่กินยัง คำหนึ่ง
กินข้าวมั้งเนี่ย วัดมาอิ่มแล้ว
ไม่ได้นะ
แล้วแม่ดูไม่ตอบมั้งเปล่า เยอะแยะเลยนะ
ตอบไปละก็มาขอแม่เป็นเพื่อนไป
ฮะ นะ ค่าไอ้นี่ไป
อะไรออก
เอาลงกลุ่ม
ลบ ลบ
ครีเอเตอร์แล้วขอคนติดตาม
ฉัน จะโดนไป
เอาแบบไหนลูก นี่เหรอ
แอบเลยนี่
ไม่กินนะแม่กินไม่หมดนะ เอานิดเดียวนะ
มัน
แม่ตักให้นิดเดียว
That fa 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 mi
อืม ถ้ามันลงในคลิปนี่ใน
no อ่ะ
Facebook มันจะแค่แป๊บเดียว
ใช่ตอน4 นาทีไม่ถึง
ไม่ถึง
เท่าไหร่กี่วิไม่ถึงนาที
อืม
อันนี้กี่นิ้ว
ก็ลง
แค่ 40 นาทีใน40
ผู้ชาย
มันเป็นแบบว่าคลิปสั้นอะ
ผมไม่บอกหรอก
ไม่มันก็เป็นคลิปยาวแหละแต่มันเอาแค่หัวเรื่องมาลงแค่นี้
อ๋อตัดแค่แล้วก็เร่งเหรอไม่เร่ง
ไม่ต้องเร่งเพราะมันก็กินให้คนแค่นี้เดี๋ยวคนก็ไปตามดูใน
ซาตอบาเล
YouTube อีก
อืม
อะไรใครเดินมา
ใน YouTube คนดูดีก็น่าจะนั่นไปครับ
ไปแล้วอ่ะ
ลงอยู่ลง อ่ะกินเลยลูก
ทำของไม่น่ากิน สักอย่าง บ้าน